ไอ้แกลืมตา ลืมตาเฮ้ยลืมเลยลืมเลยเอาเลยมาแล้ว ว้าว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  ขอเปิดก่อนโอ้ ว้าวกูจะมันจะลืมตาทุกรอบไปเหรอวะมันก็เกินไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้แกขอลุงโอ้โหแม่งมันคงไม่ลืมอีกแล้วมั้งมันลืมอีกก็เกินนะกูแฮกแล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้ย กูดวงอะไรวะ โอ้ เฮ้ยไอ้กระทิงมาอีกแล้ว
今ここで限界を超えろ。
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมา
私が皆さんを癒します。
กระทิงดำ
今ここで限界を超えろ。
ก้าวข้ามขีดจำกัดซะไอ้เด็ก
おい。
สวัสดีพวกเราครับตอนนี้แม่เกมที่ทุกคนรอคอยและคอยรอกันมาอย่างเนิ่นนานนะ Black Clover M มาแล้วฉันจะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ให้ได้เลย แต่เรื่องนี้สารภาพเลยแม่งไม่ได้ดูสนุกป่ะลองให้คะแนนนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่เรื่องนี้จะได้ไปเก็บอันนี้เป็นโปรแกรมBlueStacks นะเผื่อน้องๆอยากรีไอดีจริงๆพี่ก็รีมาหลายรอบแล้วแหละตอนนี้พี่ก็เริ่มแบบขี้เกียจรีแล้ว กูจะได้เติม เฮ้ยกูเปิดค้างไว้เหรอกูว่าเกมมันน่าจะล็อกอะเปิดสุ่มฟรีครั้งแรกอะมันจะให้อีเจนี่มาตลอดเลยไหมอันนี้คือมึงแจกแค่อีตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมหรือว่ามีกูคนเดียววะที่ได้อีเจเนี่ยเฮ้ยปกติมันจะรีได้แค่รอบเดียวมันจะแจกอันนี้ให้อันหนึ่งอันนี้มันแจกมาอีกอันหนึ่งวะถ้ากับว่าเราได้2รอบแล้วเนี่ย โอเค เราต้องได้ตัวดีๆหน่อยเข้าใจไหม มันจะได้แบบน่าลงทุนไม่ได้สปอนเซอร์ส้นตีนเลยนะครับเพราะว่าถ้ามีสปอนก็ต้องขึ้นดาวน์โหลดลองเลย ได้เวลาแล้วขอเปิดเพลงหน่อยเจ้าแม่กวนอิมแหมวันหยุดยาวซะด้วย ขอแบบดีๆเลยเข้มๆเอาจริงสายฟรีก็เสียเวลานะใครบอกว่าไม่ลงทุน ก็ลงทุนอยู่ลงทุนตรงเวลาไง ไป ไอ้แก ลืมตา โอ้โห ไอ้แกเป็นเฮียไม่ลืมตาเนี่ยคืนนี้มึงรียันตี 5คืนนี้ อีกรอบหนึ่งถ้าไม่ได้กูรีเพราะกูเริ่มต้นก็เกลือแล้วไอ้เฮียมึงจะไปต่อทำไมล่ะ ไป ไอ้แก ลืมตาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ลืม โอ้โหมึงไม่ลืมตาวะไอ้เหี้ยทำไงครับพี่ที่รอเลย <laughs> รอบที่1เอาแล้วครับเข้ามาสู่บทเรียนกันอีกแล้ว รอบนี้พอนะขอได้นะขอได้เถอะจอมเวทคนใหม่เข้าร่วมกับคุณ <laughs> มึงเข้าร่วมกูเป็นร้อยรอบไอ้เหี้ยเนี่ยแต่นี่ก็ถือว่ารีไม่เสียเวลามากเท่าไหร่ใช้เวลาไหวอยู่ประมาณ 7-8 นาทีเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยคือแค่ตีหมี่ตรงเนี้ยแล้วก็เข้าตรงนี้ก็มีปลดล็อกอัญเชิญละมาดูกัน6 เดือนผ่านไปโอ้โหกูเหมือนไอ้เหี้ยเนี่ยไปกระดูกไปแล้วแม่ 6 เดือนแล้ว โอ้ไอเฮียนนท์มันยังรีไอดีอยู่เลย มาดูกันว่ากิโลนะครับว่าจะได้ SSR ส่วนใครเป็นสปอนเซอร์นะครับ ส่ง Super Chat มาเดี๋ยวรายได้ในคลิปไลฟ์เฉพาะไลฟ์นี้นะ เติมเกมนี้ทั้งหมด เอางี้ดีกว่า มาร่วมเกมกับกูดิ นายก็เป็นได้นะจักรพรรดิเกลือนะ มาดูครับว่าเราจะได้ตัวเฮียอะไรหรือเปล่าในรอบที่ 2 เวลาก่อนที่เราจะเติมไอดีเนี่ยมึงควรจะได้ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว ไอ้20 โลเนี่ยอย่าพูดเยอะดีกว่าเสียเวลาไปกันเลย เอามือซ้ายบ้างรอบนี้ ไป มา ไอ้แกลืมตา ลืมตาลืมตาเฮ้ยลืมเลยลืมเลยเอาเลยเฮ้ยมาเว้ยมาแล้ว ว้าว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 สามเลยอุ้ยมึง เฮ้ยแต่ว่าที่มันมีหน้า skill ด้วยนี่ว่ามันต้องเป็นแบบข้อความ
素晴らしい絵が描けそう。
อุ้ย ตัวอะไรวะผู้หญิง
最高の一枚を描くぞ。
โอ้โหตัวเฮียอะไรเนี่ย ดีบับลินโบวาโมตี ตัวเฮียอะไรวะไอ้รูปประยุทธ์ เฮ้ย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 เฮียไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เฮ้ย
お任せくださ
เฮ้ย
い。
เสียงแบบนี้
おう、友達になろう。
มึงใครวะเฮ้ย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 อัสตาวะมาวะเฮ้ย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 อุ้ย SSR 2ตัวว่ะไอโลตัส หรือไม่ก็ยามีโผล่มานะจบนะ ตัวนี้ได้เลยนะไม่ต้องดีมาแล้วเอ้ยอีกตัวหนึ่ง เอ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่เฮ้ย จะบอกว่า3ตัวนะนนท์3ตัวมาปะเนี่ย เฮ้ยมังกรดำเฮ้ยไม่ใช่กระทิงเฮ้ยกระทิงมาอีกแล้ว
今ここで限界を超えろ。
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยมึงเกินไป
おい小僧、
ว้าว
出番だ。
ว้าวว้าวว้าวเหี้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องรีแล้วเฮ้ยไอ้ดีดีดี โคตรดีโคตรดี ไม่รีนะไม่รีนะเหี้ยไม่รีเฮ้ยไปต่อไปต่อไปต่อ
いい絵が描けそうな気がするよ。
อุ้ยพลังไม่พอมึงต้องไปอัพเวลวะเนี่ยเฮียมาดูดิ4ตัวจะรอดไหมเนี่ย SSR กันเนี่ยขาม
久しぶりだぜ。
เยี่ยวดูเขาเท่อย่ามีอ่ะ บิง ฟัน โอ้โห เก็บแมมบัญชี <laughs> ถูกแล้วโอเคเรียบร้อย <laughs> นนหำใหญ่คุณสามารถใช้ชื่อนี้ได้โอเค ว้าว จัดไปน้องๆเหล่าทารกนะครับเก็บตังค์วันละ5 บาทนะครับเพื่อมาเติมซื้อคอสตูมกันเยอะๆนะครับผม เอาละมาแล้วน้องๆมาดูกันว่าเราได้ตัวอะไรนะ จัดไป มา อันนี้มันได้เลยนะแต่ต้องมาดูนะโลตัส ไอ้แกลืมตาโลตัสมา โลตัสโลตัสโลตัส มันรีได้ป่ะข้ามเลยโอเคงั้นเนี่ย โอ้โหแล้วเป็นไอ้เหี้ยนี่ด้วยตราบใดที่ยังมีโอกาสอัญเชิญเหลืออยู่คุณทำการสามารถอัญเชิญซ้ำได้ทุกเมื่อก็คือเรากดตรงนี้เลยใช่ป่ะไป อุ้ยเราได้เรื่อยๆ <laughs> มา เฮ้ยมันมีโอกาสได้หลายตัววะ โอ้โหได้ตัวเดียวอันนี้ตัวเดียว ไอ้แก มึงส่งโลตัสมาดิเอามาแบกหน่อย
金色の
เผาเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอานะดูนะว่าได้โลตัสหรือเปล่า กดข้ามแม่งเลยก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าทำลายทำไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโลตัสต้องเป็นคนแก่กว่านี้ ใครอ่ะ โอ้ ไอ้แกเอามาสัก3ตัว เอามาสัก3ตัวกูเคยได้3ตัวแล้วไอ้แกตัวเดียวเองโอ้โห เฮ้ย2เฮ้ย2หรือ3วะเฮ้ย วิกดลุ้นดิ เฮ้ยทำไมกูเห็นเป็น3วะเมื่อกี้เนี้ย กูตาลายปะเนี่ย เอาวะ โอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ย อ๋อตัวกาก ได้2นะโลนี้อุ้ยอ๋อหน้า skill โถ่เอ้ยหน้า skill แล้วเมื่อกี้นี้หน้า skill
私に近づくな。
มึงใครวะเสียงคุ้น
戦場が我が伴侶だ。
กูว่าอยู่ไอ้เหี้ยเสียงคุ้นๆกูแม่งรีมึงจนกูหลอนอะไอ้เหี้ยเนี่ยเกมเนี่ยเขานิยมหนุ่มแก่เว้ย The Boy อะไอ้ยาอียาอาชิเปลามาโซปี meta นมอะครับเป็น meta แบบ หนุ่มคนแก่ อุ๊ย โอ้โหแม่งอันนี้อันเดียวเลย ข้ามเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้ามดิ
我がライバルにふさわしい。
ใครวะเสียงแก่ไหมยังเด็กอยู่เลย ไอ้ยาอียาที่นี่เออวินวะเนี่ยมีคนแก่ไหม เฮ้ยเฮ้ยโลมังกรวะ
我がライバルにふさわしい。
โอ้โหเฮียเสียงยังเด็กกระโปงเลย
貴様、
ไอ้เฮียนี่อีกแล้ว
なかなか。ババアじゃないよ。
โอ้ยแก่ไป
エスターだ。
โอ้ มา
我がライバルにふさわしい。なかなか面白いではないか。
เฮียนี่อีกแล้วเหรอวะ กูอยากต่อยมึงแบบที่มึงทำท่า ไม่สุด มาไม่หยุดเลยเฮียขอเสียงคนแก่หน่อย เสียงคนแก่มา โอ้โห ไอ้ควายอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเริ่มเติมแล้ว เรียบร้อยตังกูเหลือ 6,000 ก็จัดไปกันตึงๆเลยนะครับ 2,650 บาทคลิปนี้ครับเรามาดูกันว่าเราจะเกลือกันหรือเปล่าเพราะว่ามันอาจจะเป็นการเช็คดวงนะครับว่าคลิปแรกของเราเนี่ยถ้าไม่เกลือก็เล่นต่อได้นะครับแต่ถ้าเกลือก็พอไว้แค่นี้กันแล้วกัน เฮ้ มา 3,000 ของเรานะครับดูว่าจะได้อะไรกันบ้างนะพี่ก็มารีวิวการเจ๊ง เฮ้ยมึงอย่าพูดว่าเจ๊งดิเรามาเช็คดวงกันตอนนี้เราได้มา2แล้วนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคอย่าพูดพร่ำเสียเวลาครับไป ขอเปิดก่อนโอ้ ว้าว ว้าว สอง โอ้โหโอเค เอาสุดว่าเอาว่า ถือว่าค่อนข้างคมนะครับ 2,600ไป ไอ้แกลืมกูจะมันจะลืมตาทุกรอบไปหรอวะมึงก็เกินไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแต่มันอาจจะเป็น skill ก็ได้นะเว้ย อย่างนี้ ลืมตาสองรอบว่ะ เฮ้ยแต่กูต้องมาลุ้นว่ามันเป็น skill หรือเปล่า นะครับคุณผู้ดู โอ้กูว่าแล้ว ไม่น่าพูดเลย มึงไปพูดไงมันเลยมาอีก แป๊บ เฮียมันจะลืมตาทุกรอบเลยเหรอวะมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันไม่ลืมแล้วเฮ้ย โอ้อย่าดีใจเลยเฮียเด็กก็แม่ง skill อีกพี่ว่า skill พี่ว่า skill พี่ไม่อยากดีใจเยอะนั่นไงกูว่าแล้วมึงมาสองรอบเลยอะลืมตาสี่รอบ skill มา skill มาหมดเลยคนดูแม่งชอบใจเลยอะคนเปิดแม่งแบบ ให้คุยเลยอะตอนนี้ไหนๆมึงก็ขนาดนี้แล้วต้องมีตัวแล้วแหละแกนะ <laughs> อ่ะต้องมีตัวมันมาไอ้แกไม่ลืมแล้วแหละ ว่าอะไรเฮียข้าม ไม่ลุ้นแล้วอันนี้ ใจเสียแล้วอะถ้าอาจจะมาวะมันต้องได้เฮียอะไรบ้างเนี่ย 2,600อะมันคงไม่ได้แต่ skill หรอกเชื่อกูเดนนท์ มึงเชื่อไหมในตัวเองไหมสัตว์สี่มือเลยสัตว์กูเล่น RoV กูไม่ต้องเฮียนะเพราะกูไม่ได้เติมแล้วไง มึงเล่นเฮียต้อง ลืมเฮ้ย มันลืมอีกแล้วไอ้เฮียไอ้แก โอ้ยมึงเอาคนมาหน่อย กูมีแววว่าจะได้ skill อีกแล้วอ่ะมา
私が皆さんを癒します。
ว้าวว้า
治療は私に任せてください。
ว มาครบเลยเฮียมาแล้ว
Have so high at the moment. Have so cause up it's here.
มึงแค่ ข้ามไปเลย
You will just young dumb and broke.
ไม่มีแล้วมีตัวเดียวโอเค รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง2,000มันก็ต้องได้อะไรอย่างนี้บ้างดิเฮียแล้วลุงโลตัสกูไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยเอาลุงมาหน่อยดิไอ้แกขอลุงโอ้โหไม่มันคงไม่ลืมอีกแล้วมั้งมันลืมอีกก็เกินนะกูแฮกแล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้ยกูดวงอะไรวะ โอ้ เฮ้ย ไอ้โดน ตัวมาแน่นอน
あら、
คือตัวมาแล้วเฮ้ยเกิน
君かわいいじゃない。
เฮีย ผู้ชายที่ดวงดีที่สุดในประเทศว่ะเชื่อไหมวันนี้มีแต่เรื่องเข้ามา หากู แสดงว่าแล้วก็มาเปิดเกมเอ้ยกลายว่าดวงดีว่ะเฮ้ยเฮีย กดข้ามเลยกดข้ามเลยไอ้เฮีย
我がライバルにふさわしい。
ฮะ ไอโอ๊ต ไอโอ๊ตไอเฮียโอ๊ต ตะลืมไม่ต้องมา อ้าวเฮียแล้วอะไรไว้กัน ไอโอ๊ตมาสองตัว ล้อกูเล่นมาเนี่ยมึงตลกอะไรเยอะแยะวะอ่ะอีกทีมาให้จบๆไป มันจะลืมตายอีกไหมนะแก โอ้โหหลับเลยหลับยาวแต่มันขาด50เองนะนนท์เฮ้ยนนท์มันขาด50เองไอ้เฮีย ตอนแรกก็นึกว่าจะแค่2,506ครับก็เพิ่มไปอีกนะกลายเป็นตอนนี้นะ5,000แล้วเติมไป5,000นะมาน้องๆคลิปนี้ก็5,000นะครับวันแรกเล่นครั้งแรกจัดไป5,000ในคลิปนี้นะครับหมดไปแล้วหมดตูดหมดหนักครับ5,000ไปแล้วนะครับตอนนี้เมียยังไม่รู้นะครับเมียจะรู้พร้อมพวกมึงทันทีเพราะว่าคลิปจะลงวันนั้น ไอ้แก ลืมตาหน่อย แปะ โอ้โหเฮียนี่ไม่ลืมตาเลยเมียกูแม่งมาสิ่งแล้วเฮียนี่ไม่ดีแล้วว่ะไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วแม่งเริ่มรัวๆแล้วว่ะมา จะการันตีแล้วแต่ได้ไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ มาครับ ไอ้แก ลืมตาเดี๋ยวนี้ ว้าวว้าวว้าว มาสองเลย เฮ้ยมา เฮียเอ้ยไม่มีได้ไงวะมึงต้องมาแล้วป่ะตัวอ่ะไม่ยามีก็เฮียอะไรอ่ะ เฮ้ยเราลืมสูตรดิเราต้องกดข้ามดิ นี่ไงเสียงแก่ๆ เสียงแก่ๆไอ้นุ่น <laughs> มาหาพ่อมันจะครบการันตีแล้วกูจะเปิดให้ครบการันตีไง แต่มึงก็เฮ้ย เฮียแม่ง double ว่ะ เฮ้ย ไอดีผีสิงว่ะ มันมาอีกแล้วเนี่ยมึงมาไม่อะไรแล้วเนี่ยเอาข้ามเลย กู skill ตามบ่ อ่ะอีกสักที ถ้ามึงลืมตานะ ไม่ลืมแล้วไอ้เฮียหลับยาวเลยเฮียแก่ 4 ทุ่มครึ่งแล้วนอนแล้วดิมึงอะมาครับเรามาดูการันตีครับว่าจะเป็นตู้เป็นตัวอะไรนะสำหรับตู้นี้ ขอเป็นยามิแล้วกันนี่ไงการันตี1ครั้งนะครับนี่สวยๆนะครับสวยๆเลยถ้าได้ยามินี่ไปต่อได้เนี่ยคาริบาไอสัตว์ใครพิมพ์คาริบามาแบนมันนี่ไปพวกเราการันตี มันมีการ์ดหรอกการันตีตัวมันมี3ตัวเนี้ยตัวเฮียอะไรก็ได้สักตัว ยามิไปฟังเสียงแก่ๆหน่อย แก่ๆ แก่ๆ กระทิงดำ
今ここで限界を超えろ。
ก้าวข้ามขีดจำกัดซะไอ้เด็กเหี้ย
おい小僧、出番だ。
กูมาแล้ว <laughs> สู้ อันไหนลองสรุปไปหน่อยดิ เราทารกทั้งหลายมีแพ้เหี้ยเนี่ย1นะฉลองเปิดตัวจัดไป2นะเจ๊งเหรออันนี้กูเจ๊งใช่ไหมเนี่ยการันตีได้มาในตู้2ตัว skill 2น่าจะเจ๊งนะน้องๆก็เป็นการเปิดเปิดงานที่ค่อนข้างเจ๊งนะ
おい小僧、
คลิปแรกไอสัตว์พูดประยุทธ์จริงในคลิปต่อไปเดี๋ยวมึงเจอกู
出番だ。弱おい小僧、出番だ。
เดี๋ยวให้คนกดไลค์เยอะๆนะเอาสัก 5,000 ไลค์ไอสัตว์ถ้าถึง 5,000 ไลค์เดี๋ยวมีต่อครับเดี๋ยวมีสุ่มต่อนะอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอันนี้คือซื้อทุกแพ็คเอ้ยเด็กงั้นเรามาซื้อทุกแพ็คอันนี้ในคลิปหน้าเรามาซื้อแพ็คนี้กันซื้อได้มีสปอนเซอร์พอดีเจลฟรีครับขอบคุณได้ครับ คลิปหน้าเจอกันครับเราซื้อแพ็คนี้ซื้อทีละอันเอาใครที่ชอบนะครับคลิปนี้โคตรเร้าใจเลยสำหรับวันแรกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับว่ากูเจ๊งขนาดไหนนะเติมไป 5,000 นะครับน้องๆอย่างที่น้องเห็นนะครับ โคตรทุเรศเลยเฮียเอากูไม่อยู่แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีก 5,000 นะครับเพราะว่าเรามีสปอนเซอร์กันเดี๋ยวเราเปิดกันอีกยามีนี่อาจจะถึง5ดาวก็ใครจะรู้นะเพราะว่ามือผีมาก ID นี้มือผีเพราะว่าเปิดไอ้แก่ลืมตารัวๆเลยแม่งยังกับโปรบักเลยเอาเป็นว่าอย่าไปแคปให้เจไม่เห็นแล้วกันนะเพราะว่า ID เนี้ยมันตึงใครเข้ามาดูจนจบแล้วยังไม่กด subscribe กดด้วยว่ากดเลยมึงกดเดี๋ยวนี้เลยไอ้สัสกดเลยกูเจ๊งไอ้ควาย